อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
แข้งเป้าหมายแมนยูและลิเวอร์พูลจ่อปิดดีลซบลีกซาอุอีกราย เซอร์เกย์ มิลินโควิช ซาวิชกองกลางที่กำลังตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตลอดในช่วง 2-3 ปี กลายเป็นนักเตะจากยุโรปคนล่าสุด ที่มีข่าวว่าใกล้ย้ายไปเล่นกับทีมในซาอุดิโปรลีกในซัมเมอร์นี้ มีรายงานจากสื่อดังในอิตาลีเปิดเผยว่า กองกลางชาวเซิร์ฟของลาซิโอใกล้บรรลุข้อตกลง ในการย้ายไปค้าแข่งกับทีมในซาอุดิโปรลีกเร็วๆนี้แล้ว ลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีก ต่างมีข่าวให้ความสนใจแข้งรายนี้มาตลอดในช่วง 2-3 ซีซั่นที่ผ่านมา โดยเฉพาะในซัมเมอร์นี้ ที่เจ้าตัวเป็นหนึ่งในเป้าหมายของเอริกเทนฮาก อย่างไรก็ตาม ตามการรายงานจากกาซตาเดลสปอร์ตก็ระบุว่ามิลินโควิชซาวิชใกล้ย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบีย กับบรรดาแข้งชั้นนำหลายคนที่ล่วงหน้าไปก่อนหน้านี้ โดยลาซิโอต้นสังกัดได้ตอบรับข้อเสนอ 40 ล้านยูโรเป็นที่เรียบร้อย โดยทีมที่มีข่าวกับมิดฟิลด์อินทรีฟ้าขาวอยู่ในตอนนี้ก็คืออัลฮิลาน ซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่งคว้าตัวคาลิดูคูลิบาลีก็หลังจากเชลซีไปร่วมทีมเมื่อกลางเดือนที่แล้ว
คาร์ลอส กาเซมิโร่กองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าตัวเองพร้อมจะสวมปลอกแขนกัปตันทีมให้กับสโมสรเช่นกันหากได้รับเลือก แฮร์รี่แม็กไกวร์เจ้าของปลอกแขนคนปัจจุบันไม่ค่อยได้โอกาสลงสนามมากนัก ทำให้เอริกเทนฮากมักจะให้บรูโน่แฟร์นันด์ทำหน้าที่แทนเพราะเป็นกำลังหลักและสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่น แม้แข้งทีมชาติโปรตุเกสจะได้เป็นตัวเต็งแต่สตาร์ทีมชาติบราซิลก็ยืนยันว่ารักในบทบาทนี้และสนุกกับการได้ทำตัวเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่น ผมชอบที่จะได้รับบทบาทนี้การเป็นผู้นำคอยดูแลเป็นเหมือนกับพ่อที่คอยดูแลทุกอย่าง ผมชอบที่จะทำตัวเป็นแบบอย่างมาถึงเป็นคนแรกผมชอบที่จะรับบทบาทนี้ ปลอกแขนกัปตันไม่ได้เป็นอะไรไปมากกว่าสัญลักษณ์แต่นักเตะมีหน้าที่ในการพูดคุยกับผู้ตัดสินกับผู้เล่นผมชอบที่จะเป็นตัวอย่างในสิ่งนั้น
แอชลีย์ ยังโอเคเอเวอร์ตันตรวจร่างกายวันอังคารนี้ แอชลีย์ ยังจะเข้ารับการตรวจร่างกายกับเอเวอร์ตันในวันอังคารนี้หลังตอบตกลงข้อเสนอเป็นที่เรียบร้อย BBC สื่ออังกฤษรายงานว่ายังซึ่งหมดสัญญากับแอสตันวิลล่าไปเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมา ตอบรับข้อเสนอของเอเวอร์ตันเป็นที่เรียบร้อย และมีกำหนดเดินทางไปตรวจร่างกายกันในวันอังคารนี้ หากยังผ่านการตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาไปที่เรียบร้อย จะเป็นการเสริมทัพรายแรกของชอนไดในทีมเอเวอร์ตันช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้ยังวัย 38 ได้รับข้อเสนอจากหลายสโมสร หนึ่งในนั้นก็คือลูตันทาวน์ทีมน้องใหม่พรีเมียร์ลีก และยังได้รับความสนใจจากสโมสรซาอุดิอาระเบียด้วย แต่สุดท้ายอดีตปีกทีมชาติอังกฤษก็เลือกเอเวอร์ตัน ยังประสบความสำเร็จคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและเอฟเอคัพร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกับแชมป์เซเรียอาร่วมกับอินเตอร์มิลาน ขณะที่ซีซั่นที่ผ่านมา มีส่วนสำคัญพาแอสตันวิลล่าจบอันดับ 7 พรีเมียร์ลีก คว้าตั๋วลุยศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกในฤดูกาลหน้า เชลซียังไม่ใกล้เคียงกับการขายขาดโรเมลู ลูกากูศูนย์หน้าเบลเยียมให้กับอินเตอร์มิลาน เพราะไม่คิดว่าเนรัสซูรี่มีความพยายามในการหารือแบบจริงจัง เดอะไทม์สื่ออังกฤษรายงานว่าเชลซียังมองไม่เห็นว่าอินเตอร์มิลานใกล้เคียงกับการเซ็นสัญญาถาวรกับลูกากู และจนถึงเวลานี้ ไม่ถือว่าการเจรจาที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่จริงจัง รายงานข่าวระบุว่าอินเตอร์ยื่นข้อเสนอเดียวจนถึงเวลานี้คือ 23 ล้านปอนด์ และถูกเชลซีตอบปฏิเสธกลับมาแบบไร้เยื่อใย เพราะตั้งราคาขายลูกากูเอาไว้ที่ 40 ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ขาดทุนย่อยยับแล้ว จากตอนที่ซื้อมาเมื่อปี 2021 ด้วยค่าตัว 97.5 ล้านปอนด์ ลูกากูหมดสัญญายืมตัวกับอินเตอร์เมื่อฤดูกาล 2022-2023 และต้องกลับไปรายงานตัวกับเชลซีที่คอปแฮมเป็นวันแรก คือวันพุธนี้ หนึ่งในเรื่องที่คาดว่าจะเกิดขึ้น คือการพูดคุยกับผู้จัดการทีมคนใหม่มาริโซ โปเชติโน สำหรับกองหน้าวัย 30 ปรารถนาที่จะย้ายไปร่วมทีมอินเตอร์ทีมเดียวเท่านั้น หลังก่อนหน้านี้ได้รับความสนใจจากยูเวนตุส ขณะเดียวกันก็ไม่มีความคิดที่จะย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียที่แสดงความสนใจด้วย